เพื่อที่ทุกคนจะได้รู้ว่า ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนเนี่ยถ้าเราปรับสุดเนี่ยยังไงเครื่องก็สตาร์ทติดแน่นอนนะครับผม ถ้าเพื่อนๆมีปัญหา ซื้อเครื่องมาแล้วสตาร์ทไม่ติดนะฮะ สาเหตุหลักๆเนี่ย มาจากการที่ทางโรงงาน ปรับจูนคาบูไม่ได้ที่หรือว่าไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่จะทำให้เครื่องสตาร์ทติดได้นะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ที่พี่โตเพิ่งซื้อมาได้ไม่นานนะครับผม เพื่อนๆก็ถอดฝาครอบมานะทำสตาร์ทไม่ติดนะครับผมถอดฝาครอบมาเพื่อนๆก็จะเจอคาบูนะครับผมเนี่ยคาบู ลักษณะของคาบูนะครับผม เขาจะมีเข็มปรับอยู่สามเข็มนะฮะนี่ครับผมเข็มตัว T เข็มตัว L แล้วก็เข็มตัว H นะครับผมอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะเขาจะมีเข็มตัว T เข็มตัว L แล้วก็เข็มตัว H นะฮะ นี่ครับอยู่ข้างในนะจะมองยากหน่อยมองจากสัญสัญลักษณ์ตรงนี้ก็ได้นะครับผมมีตัว L กับตัว H นะฮะส่วนตัว T อยู่ข้างบนนี้นะครับผมก่อนที่เราจะไปปรับที่ตัวเครื่องนะครับผมพี่โตขอ ปรับตรงนี้ให้ดูก่อนนะฮะเพื่อนๆจะได้เห็นภาพนะครับผมวิธีการปรับนะครับผมถ้าเพื่อนๆสตาร์ทไม่ติดนะฮะให้ปรับเข็มตัว T นะครับผมปรับเข็มตัว T เข้าฝาสุดเลยนะฮะ ปรับไปทางฝาให้สุดเลยนะครับ เดี๋ยวจะปรับให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะจะไปปรับ จริงๆที่เครื่องกันนะฮะหลังจากที่เพื่อนๆ หมุนตัว T เข้าฝาสุดแล้วนะครับผมหมุนเข็มตัว T เข้าฝาสุดแล้วเพื่อนๆก็ขายออกมาอยู่ที่หนึ่งรอบนะครับผม ครึ่งรอบ หนึ่งรอบนะครับต่อไปก็มาปรับที่เข็มตัว L นะฮะเข็มตัว L ก็ปรับเข้าฝาสุดเหมือนกันนะครับผม นี่ปรับเข้าฝาสุดแล้วนะฮะ ขายออกรอบครึ่งนะครับ ครึ่งรอบ หนึ่งรอบ รอบครึ่งนะฮะ ส่วนเข็มตัว H นะครับผมปรับเข้าฝาสุดเหมือนกัน หลังจากที่เราเข้าฝาสุดแล้วนะครับผมเราจะหมุนออกมา หนึ่งรอบนะครับผม ครึ่งรอบ หนึ่งรอบนะครับ อันนี้คือสูตรในการปรับจูนคาบูนะครับ ทุกรุ่นทุกเครื่องใช้สูตรนี้หมดนะฮะ รับรองว่าถ้าปรับสูตรนี้ยังไงก็สตาร์ทติดแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเราไปปรับที่ตัวเครื่องจริงๆกันนะครับก่อนที่จะไปปรับจูนคาบูนะครับเดี๋ยวพี่โตจะลองสตาร์ทเครื่องให้ทุกคนได้ดูก่อนนะครับ อันนี้คือเข็มทั้งสามเข็มนะฮะเข็มตัว T เข็มตัว L แล้วก็เข็มตัว H เนี่ย มันอยู่ในตำแหน่งที่ทำให้เครื่องสตาร์ทติดได้นะครับแล้วถ้ามันมีเข็มใดเข็มหนึ่งนะฮะโดยเฉพาะเข็มตัว T กับเข็มตัว L เนี่ยถ้ามันไม่ได้อยู่ในตำแหน่ง ที่เหมาะสมเนี่ยเครื่องเครื่องเขาก็จะสตาร์ทไม่ติดนะครับเดี๋ยวพี่โตจะปรับเข็มตัว ปรับเข็มตัวนี้ก็ได้ฮะ ปรับเข็มตัว T นะครับปรับเข็มตัว T ออกนิดนึงนะฮะ แล้วก็ปรับเข็มตัว L ออกนิดนึง นิดเดียวนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าเครื่องจะสตาร์ทติดไหมนะครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ ทุกคนเห็นไหมครับผมว่าแค่พี่โต ปรับ หมุนออกนิดๆหน่อยๆเครื่องก็สตาร์ทไม่ติดแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆซื้อเครื่องมาใหม่ๆนะฮะเรียกว่าใหม่แกะกล่องเลย แล้วสตาร์ทไม่ติดนะครับผมให้สันนิษฐานไว้เลยว่า เข็มทั้งสามเข็มเนี้ยมันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่จะทำให้เครื่องสตาร์ทติดได้นะครับผมวิธีแก้ไขก็คือเราต้องปรับจูนคาบูให้มันอยู่ในจุดที่เครื่องสตาร์ทติดได้นะครับผม วิธีทำนะครับเราจะทำแบบที่พี่โตทำไว้ให้ดูเมื่อกี้เลยนะฮะก็คือหมุนเข็มตัว T เข้าฝาสุดนะครับ หมุนเข้าฝาสุดไปเลยนะฮะ นี่ครับเมื่อเข้าฝาสุดแล้วนะครับผมเราจะหมุนออกอยู่ที่หนึ่งรอบนะฮะ ครึ่งรอบ หนึ่งรอบนะครับแล้วก็มาหมุนเข็มตัว L นะฮะเข็มตัว L ก็คือเข็มตัวนี้นะฮะเข็มด้านหน้านี้นะครับ หมุนเข้าฝาสุดนะฮะ ทางโรงงานเขาจะตั้งไว้เท่าไหร่ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับผมเราหมุนเข้าฝาสุดไว้เลยนะฮะ หลังจากที่หมุนเข้าฝาสุดแล้วนะครับเราจะหมุนไปทางซ้าย ออกรอบครึ่งนะครับผม หนึ่งรอบครึ่งนะฮะ ครึ่งรอบ หนึ่งรอบ รอบครึ่งนะครับ ต่อไปเราก็จะหมุนเข็มตัว H นะฮะ หมุนเข้าฝาสุดเลยนะครับ หลังจากที่เราหมุนเข้าฝาสุดแล้วนะครับเราจะหมุนออกอยู่ที่หนึ่งรอบนะครับผม ครึ่งรอบ หนึ่งรอบนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทกันดูว่าเครื่องจะสตาร์ทติดไหมนะครับผม นะฮะเครื่องจะสตาร์ทติดนะครับผม แต่ว่าพอเครื่องสตาร์ทติดเนี่ยเครื่องมันจะเร่งนะฮะเราก็จะหมุน หมุนตัว T ไปทางด้านซ้ายเพื่อที่จะหาปรับรอบเดินเบานะครับ นี่นะครับผม ถ้าเราหมุนตามสูตรนี้ ยังไงก็สตาร์ทติดแน่นอนนะครับผม อันนี้เป็นเครื่องรุ่น สามพันแปดร้อย ฮะเดี๋ยวพี่โตจะมาลองปรับเครื่องรุ่น ห้า ห้าพันสองร้อย ให้ดูนะครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้รู้ว่า ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนเนี่ยถ้าเราปรับสูตรเนี้ยยังไงเครื่องก็สตาร์ทติดแน่นอนนะครับผมแต่ว่ารุ่น ห้าพันสองร้อย มันจะมองยากนะฮะ นี่ครับ มันมองยากมากเลยฮะมันมันอยู่ข้างในลึกๆนู่นเลยนะครับผมเข็มตัว T อยู่ตรงนี้นะฮะเข็มตัว L อยู่ข้างในนี้นะครับผมส่วน เข็มตัว H อยู่ข้างในนี้นะฮะวิธีการปรับก็เหมือนกันนะครับผมเราปรับเข็มตัว T ก่อนเลยนะฮะเข็มตัว T ปรับหมุนเข้าฝาสุดนะครับผม
ปรับหมุนเข้าฝาสุดก่อนเลย
อ่าหลังจากที่หมุนเข้าฝาสุดแล้วนะครับผมเราจะหมุนออกอยู่ที่หนึ่งรอบนะฮะ ครึ่งรอบ หนึ่งรอบนะครับ ต่อไป พี่โตจะปรับตัว เข็มตัว L นะครับผม เข็มตัว L ทุกคนมองไม่เห็นไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวดูตรงนี้ก็ได้ครับดูตรงไขควงอันนี้นะฮะ พี่โตจะปรับเข็มตัว L ไปทางด้านฝานะครับผม หมุนไปทางด้านฝาหมุนจนสุดเลยนะฮะสุดสุดเกลียวเลยนะครับ อ่าหลังจากที่หมุนจนสุดเกลียวแล้วนะครับผมเราก็จะ หมุนกลับไปทางด้านซ้าย รอบครึ่งนะครับผม ครึ่งรอบ หนึ่งรอบ รอบครึ่ง แล้วก็ เข็มตัว H นะฮะเหมือนกันนะครับผม หมุนเข้าฝาให้หมดเลยนะฮะ จะมีกี่เกลียวก็แล้วแต่หมุนเข้าฝาให้สุดเลยนะครับ อ่าสุดแล้วนะฮะสุดแล้วก็หมุนออกมาอยู่ที่หนึ่งรอบนะครับผม ครึ่งรอบ หนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวมาลองสตาร์ทดูว่าเครื่องจะติดไหมนะครับวิธีสตาร์ทนะครับผมดึงโช้คค้างไว้นะฮะแล้วก็ เปิดสวิตช์นะครับ เหมือนกันเสียงเครื่องมันจะเร่งนะฮะเราก็เบา ปรับตัวทีนะฮะปรับตัวที เห็นไหมครับผมว่าการปรับสูตรนี้นะฮะ ยังไงเครื่องก็สตาร์ทติดนะครับผมแต่ว่าพอมันสตาร์ทติดเครื่องมันจะเร่งนะฮะเราก็ปรับปรับเข็มตัว T นะครับผม ปรับเข็มตัว T ตัวนี้นะฮะ ปรับกลับ ไปทางซ้ายเพื่อให้มันอยู่ในรอบเดินเบานะครับผม ทีนี้สมมุติว่า อันเนี้ยตอนเนี้ยมันปรับ มันปรับจนเครื่องสตาร์ทติดแล้ว เข็มจูนคาบูทั้งสามเข็มเข็มตัว T เข็มตัว L แล้วก็เข็มตัว H เราปรับได้ที่แล้วมันอยู่ในตำแหน่งที่สตาร์ทติดแล้วนะครับผม แล้วสมมุติว่า ถ้าเครื่องตัวเนี้ย ตำแหน่งของเข็ม ทั้งสามเข็มเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ทำให้เครื่องสตาร์ทติดได้เนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะฮะเดี๋ยวพี่โตจะทำให้ดูนะครับผมพี่โตจะปรับเข็มตัว L นะฮะ เข็มตัว L ตัวนี้นะครับผม ปรับเข็มตัว L ไปทางซ้ายอีกนิดนึงเพื่อจะทดสอบให้ทุกคนดูว่าถ้าเข็มใดเข็มหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในในตำแหน่งที่เหมาะสมเนี่ยเครื่องเลื่อยไม้ตัวนี้ก็จะสตาร์ทไม่ติดนะครับผม จะหมุนเป็นตรงนี้นะฮะจิ้มเข้าไปในรูนี้นะครับผม วิธีการปรับจูนคาบูเขาจะมีรูนะฮะ เขาจะมีรูฮะรู L กับรู H นะครับผมเราก็จิ้มเข้าไปในรูได้เลยนะ นี่ครับผมดูจากมือนี้ก็ได้นะ พี่โตจะปรับไปข้างหน้าหนึ่งรอบนะครับผมไม่เยอะนะฮะ จะปรับไปทางซ้ายแค่รอบเดียวนะครับผม นี่ฮะ นี่แค่นี้นะครับผม จะสังเกตว่าพี่โตปรับนิดเดียวนะฮะแล้วจะลองสตาร์ทให้ดูว่าเครื่องเขาจะสตาร์ทติดไหมนะครับผม หลังจากที่เมื่อกี้นี้พี่โตปรับ ปรับไปทางซ้าย ออกไปรอบครึ่งเอ้ยออกไปหนึ่งรอบเครื่องมันก็สตาร์ทติดยากขึ้นแต่ก็ยังพอสตาร์ทติดแต่ว่าพอติดมันก็ดับนะครับผมเห็นไหมฮะแค่เราออกไปแค่หนึ่งรอบนี่คือเสียงเครื่องนี้รวนแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่โตจะปรับออกให้อีกหนึ่งรอบแล้วจะดูว่าเครื่องจะสตาร์ทติดไหมนะครับ เมื่อกี้พี่โตปรับเพิ่มอีกหนึ่งรอบนะครับผมสรุปว่าสตาร์ทไม่ติดเลยฮะ ทุกคนเห็นไหมครับผมว่าถ้า ทางโรงงานเขาจูนคาบูมาให้เราไม่ได้ที่เนี่ยหรือว่าไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่มันจะทำให้เครื่องสตาร์ทติดได้เนี่ยยังไงเครื่องมันก็สตาร์ทไม่ติดนะครับผมเดี๋ยวพี่โตจะ หมุนตัว L กลับมาอยู่ที่ รอบครึ่งแล้วจะสตาร์ทให้ดูนะครับผม ทุกคนเห็นไหมครับผมว่าแค่พี่โตปรับจูนกลับมาให้อยู่ในรอบครึ่งเท่าเดิมเนี่ย เครื่องก็สตาร์ทติดแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆซื้อเครื่องมาใหม่แกะกล่องเลยหรือว่า เครื่องมีอาการสตาร์ทไม่ติดอ่ะ เพื่อนๆลองปรับจูนคาบูดูนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ